สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับรอก Daiwa Zillion นะครับ นี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอส วี ที ดับเบิลยู ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็นี่ครับ Zillion ที ดับเบิลยู เอช ดี หนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เพื่อนๆเคยแปลกใจไหมครับว่าเอ้ยรอก สองตัวเนี้ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เนื่องด้วยราคา ตัวสีดำจะแพงกว่าตัวสีเงินมันแตกต่างกันที่อะไร ตัวไหนน่าซื้อตัวไหนน่าใช้มากกว่ากัน เพื่อนๆดูคลิปนี้เพื่อนๆจะได้คำตอบทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆอ่ะมาเริ่มกันที่ตัว เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบเอ็ด กันก่อนเลยครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ครับต้องบอกก่อนครับรอกทั้งสองตัวนี้นะผมซื้อมาใช้เองนะครับ ก็ใช้แล้วก็นำมาบอกต่อเพื่อนๆว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวเรือน body นะครับ ตัวนี้ตัว body นะครับ Daiwa ทำออกมาเป็นอลูมิเนียมนะครับโหผมว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานเลยนะครับ เป็น body เป็นอลูมิเนียมนะครับนะครับอ่ะต่อมานะครับ ในส่วนของแขนนะครับ แขน แขนตัวนี้นะครับ กว้าง เก้าสิบ มิลนะครับ กว้าง เก้าสิบ มิลก็ กับ knob แบนๆแบบนี้ก็ถือว่ากระชับนะครับ จับแล้วกระชับมือหมุน เก้าสิบ มิลค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวรอกกันนะ ตัวเรือนรอกก็จะออกรูปร่างแบบอ้วนๆท้วมๆนิดหนึ่งแต่ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ กับแขน เก้าสิบ มิลถือว่า เข้ากันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ กำลังเบรกตัวนี้นะครับ กำลังเบรกของ Daiwa Zillion ตัวนี้อยู่ที่ ห้า กิโล ห้า กิโลนะครับอ่าตัวนี้มี ตัวนี้มีเสียงเสียงกิ๊กเสียงปลาลากด้วยนะครับ ตัวนี้อ่ามีกิ๊กเสียงปลาลากด้วยนะครับ เนี่ยมีกิ๊กเสียงปลาลากด้วยครับตัวนี้ นี่เห็นไหม มีกิ๊กเสียงปลาลากด้วย อ่านะครับ อ่ารอกสมัยใหม่นี้จะมีกิ๊กเสียงปลาลากครับกำลังกำลังเทรนเลยกำลังเป็นเทรนเลยครับอ่านะครับ ต่อมา ต่อมานะครับรอกตัวนี้มีทั้งหมดแปดลูกปืนนะครับแปดลูกปืนนะครับ Daiwa ให้มาทั้งหมดแปดลูกปืนนะครับนะครับ แล้วก็ รอกตัวนี้เป็นระบบ Hyperdrive นะครับ เป็นระบบ Hyperdrive แล้วนะครับ เป็นพวก Hyperdrive Digigear Hyperdrive Double Support แล้วก็ Hyperdrive Touch Cut แล้วก็ Hyperdrive Armored Housing นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลงลึกไปผมอาจจะไม่ลงลึกขนาดนั้นนะ ก็พวกระบบ Hyperdrive เนี่ยคร่าวๆก่อนแล้วกันคร่าวๆมันจะเป็นระบบปรับเฟือง เฟืองที่มันขบกันครับเอาผมว่าเฟืองมันขบกันอย่างนี้ไหมแต่ก่อนเนี่ยมันจะขบกันแบบห่างๆอย่างนี้ แต่ระบบ Hyperdrive ที่เขาทำมาใหม่นะครับ มันจะกระชับขึ้นนะครับทำให้เฟืองเนี่ยเข้าไปใกล้กันและกระชับมากขึ้นทำให้เฟืองเนี่ยทนทาน ใช้งานได้ทนทานและนานยิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบใหม่ของ Daiwa ที่ใส่เข้ามานะครับอ่ะเฟืองมันจะกระชับกันมากขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้คร่าวๆนะคร่าวๆนะประมาณนี้ ต่อมาตัวนี้นะครับ spool spool ตัวนี้จะเป็น spool เอส วี Boost อ่า เอส วี Boost อ่ะ เอส วี Boost คืออะไร เอส วี Boost นะครับ ตัวนี้จะเป็น spool ยกสองชั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาเราตีไปเนี่ย ตีป๊อป spool ชั้นแรกมันจะยกครับ ยกเลยยกอ่ายกปั๊บสมมติว่าในกรณีถ้าเราตีแรงตีแรงนะครับ แล้วก็สายมันจะฟู่อ่า spool ชั้นที่สองมันจะยกยกกันให้สายฟู่ครับนี่ครับเป็นคุณสมบัติของ spool เอส วี Boost ของ Daiwa Zillion ตัว เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะ เอส วี Boost นะครับอ่าเพื่อนๆจะสงสัยว่าเอ้ย spool เอส วี Boost มันคุณสมบัติยังไงคือถ้วยมันจะยกสองชั้นนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้อ่าสำหรับน้ำหนักก็หนักอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมก็ประมาณขีดขีดเก้าเกือบสองขีดครับเพื่อนๆนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ถือว่าหนักมากนะ รอกอยู่รอกน้ำหนักอยู่ประมาณไม่เกินสอง สองขีดเนี่ยผมก็ยังว่ายังถือได้หนึ่งวันสบายๆนะตัวนี้อ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัว เอช ดี ดีกว่านะ Zillion ที ดับเบิลยู เอช ดี ปี สองพันยี่สิบสองอ่ะตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมพูดในสองตัวนี้เสร็จแล้วผมจะมาสรุปว่าตัวไหนน่าซื้อตัวไหนน่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออที่ผมใช้มานะผมจะสรุปให้นะเพื่อนๆอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวเรือนครับตัวเรือนก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกับตัว เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับในส่วนของแขนครับตัวนี้แขนจะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับตัวนี้แขนถึงร้อยมิลเลยครับร้อยมิลตัวนี้จะกว้างกว่าตัว เอส วี ที ดับเบิลยู ตัว S ตัว เอส วี เนี่ยประมาณเก้าสิบตัวนี้ประมาณร้อยหนึ่งนะครับตัวนี้ร้อยหนึ่งแล้วก็บวกกับ knob ประมาณนี้เลยนะครับนะครับ knob ส่วนตัวผมคิดว่า <laughs> มันกว้างไปนิดนึงนะตัวเนี้ยขาแขนมันกว้างส่วนตัวผมนะแล้วก็ knob มัน ถามว่าเรื่องในความเรื่องถนัดการจับการถนัดการเล่นปลาเนี่ยผมว่าแม่งเยี่ยมเลยแหละแต่ว่าในส่วนตัวในเรื่องของความสวยความโฉบเฉี่ยวผมว่ามันยังเทอะทะไปนิดนึงนะเออแต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบนะแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันกว้างไปนิดนึงนะครับอ่า ต่อมานะครับในส่วนของ กำลังเบรกกำลังเบรกตรงนี้ให้มาถึงหกกิโลครับเบรกหนึบมากหกกิโลนี่ถือว่าเยอะมากครับมากกว่า S ตัว เอส วี น่ะหนึ่งกิโลตัวนี้จะให้มาแค่ห้ากิโลตัวนี้ให้มาถึงหกกิโลกำลังเบรกนะนะครับในส่วนของลูกปืนลูกปืนตัวนี้ใส่มาทั้งหมดสิบตลับเลยนะสิบตลับนะครับลูกปืนใส่มาทั้งหมดสิบตลับมากกว่าตัว เอส วี เนี่ยสองตลับตัวนี้จะมีอยู่แปด แปดตลับเท่านั้นนะครับนะครับ อ่ะในส่วนของ กิ๊กเสียงปลาลากตัวนี้มีเช่นกันนะครับกิ๊กเสียงปลาลากตัวนี้มีเช่นกันนะครับอ่ะผมดึงให้ดูนะครับกิ๊กเสียงปลาลากตัวนี้นะนี่ อ่าตัวนี้นะครับโอ้โหนี่กิ๊กเสียงปลาลากนะครับนะครับตัวนี้มีเช่นกันนะครับตัว Zillion เอช ดี นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับต่อมาในเรื่องของ spool spool ก็ขนาด สามสิบสี่ มิลนะครับตัวนี้เป็น Max Z Boost แล้วนะครับ Max Z Boost ช่วยในเรื่องของอะไร Max Z Boost ช่วยในเรื่องการส่งเหยื่อให้มีระยะที่ไกลขึ้นนะครับตัว Max Z Boost นะครับจะแตกต่างกับตัว เอส วี Boost ตัว เอส วี Boost เนี่ยถ้วยจะยกสองชั้นแต่ตัวเนี้ยอ่าจะจะกันจะคุมฟู่ได้ดีแต่ตัวเนี้ย Max Z Max Z Boost เนี่ยจะช่วยในการทำระยะในการส่งเหยื่อได้ดีนะครับอ่าตัวนี้นะครับนะครับตัวนี้ จะทำออกมามีอยู่สองรอบนะรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง กับรอบ แปดจุดหนึ่ง นะครับสำหรับ Zillion ตัวสีดำนี้นะครับนะครับต่อมาต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นระบบเดียวกันนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นระบบ Hyperdrive นะครับ Hyperdrive นะครับอย่างที่ผมเรียนข้างต้นเลยก็คือ Hyperdrive เนี่ยระบบคร่าวๆเขาก็จะเฟืองจะกระชับขึ้นเมื่อก่อนมันจะห่างนะตัวนี้ทำกระชับขึ้นเพื่อให้เฟืองเนี่ยทนทานแข็งแรงนะครับใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Daiwa พัฒนาออกมาแบบนี้นะ นะครับ ต่อมาอะไรอีกอะต่อมาตัวน้ำหนักตัวรอกนะครับน้ำหนักตัวรอกตัวนี้จะหนักประมาณสองร้อยกรัมประมาณสองขีดจะหนักกว่าตัวนี้ประมาณสิบกรัมนะครับตัวนี้จะหนักประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมตัวนี้หนักประมาณสองร้อยกรัมนะครับประมาณสองขีดนะครับตัวนี้ครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับรอกสองตัวนี้นะครับที่ผมใช้มานะครับก็พูดถึงเรื่องความทนทานโอ้โหทนทานทั้งคู่เลยนะครับสำหรับ พูดถึงงานหนักอะละกันนะผมเอาไปตกพูดง่ายผมเอาไปตกชะโดงานชะโดเนี่ยพูดถึงว่างานหนักเนี่ยต้องนึกถึงคำว่า Daiwa Zillion อยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมผมชอบอยู่แล้วสำหรับแบรนด์แบรนด์ Daiwa แล้วก็ของได Zillion นะครับสำหรับงานหนักนะงานหนักนะครับผมชอบอยู่แล้วนะครับ ถามผมให้ผมแนะนำสำหรับเพื่อนที่กำลังตัดสินใจเฮ้ยจะเลือกตัวนี้เลือกเลือกตัวนี้ดี ถ้าใครพอที่จะมีงบเอางี้ดีกว่าใครพอที่จะมีงบผมแนะนำตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะครับผมด้วยว่าเทคโนโลยีด้วยว่าอะไรแล้วแต่นะที่เขาใส่มาใหม่ๆผมว่ามันโอเคโอเคเลยแหละครับใครที่งบจำกัดก็เล่นตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้ก็ค่อนข้างครอบคลุมเลยงานหนักเอาอยู่ทุกอย่างนะครับโอ้โหผมเรียกว่าปึ๊กเลยแหละนะครับสำหรับคนที่งบจำกัดก็เล่นตัวนี้ได้นะครับใครที่มีพอที่จะมีงบก็ขยับขึ้นไปเล่นตัวนี้ดีเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะถ้างานหนักแล้วเป็นตัวท็อปของ Daiwa เลยผมยังยกให้ Zillion ตัวนี้เลยครับ ผมบอกเลยว่าสำหรับรอกตัวท็อปทุกคนก็จะวุดรอก Daiwa ตัวท็อปทุกคนก็อาจคิดว่าเฮ้ยเป็นรอก Steez อยู่แล้วนะ ก็โอเคนะครับ Steez นะครับเป็นรอกตัวท็อปของ Daiwa แต่ถ้าพูดถึงเรื่องงานหนักนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมยกให้ตรงนี้นะครับ ผมผมไม่เลือก Steez นะ ถ้างานหนักผมเลือกให้กับตัว Daiwa Zillion ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ เอช ดี ตัวนี้นะครับ ผมเลือกให้ตัวนี้นะ <laughs> สำหรับงานหนักนะ เอองานเล่นสัตว์ใหญ่ งานชะโดอ่ะผมเลือกตัวนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเลือก Steez แต่ส่วนตัวผมที่ผมใช้มาผมเลือกตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็สรุปกันง่ายๆว่าถ้าใครงบจำกัดก็จัดตัวนี้ไปถึกๆทนๆเลย แล้วใครที่พอที่จะมีงบก็จัดตัว เอช ดี เออนะครับ ใครที่มีงบเหลือๆเลยก็จัดเลยสองตัวเอามาเปรียบเทียบกันเลยใช้ในงานแบบ แตกต่างกันเฉพาะงานกันเลยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่ะสุดท้ายนี้แล้วกัน ใครชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมได้ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ผมใช้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีข้ออะไรสงสัยยังไงคอมเมนต์ได้เลยถามเนี่ยผมตอบทุกตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับว่าอ่าใครอยากมีรู้เพิ่มเติมอะไรนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวครั้งนี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปผมจะมารีวิว แล้วผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ